ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดนอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นฆ้อง หรือว่าได้ตีฆ้อง ตีระฆัง เพิ่นว่าจะได้รับชื่อเสียงในหน้าที่การงาน หรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้น ถ้าเป็นผู้หญิงมีครรภ์สิได้บุตรที่มีอนาคตดี ถ้าเป็นชายโสด จะได้พบหญิงมีฐานะ และเกียรติยศสูงกว่า เลขนำโชค ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์สอง แปดเจ็ด แปดสาม แปดเก้า แปดหนึ่ง